สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิให้เบิ่งพอคร่าวๆ พอสังเขปเพิ่นแล้วเพิ่นจักเว้าถืกหรือเว้าผิด พอคร่าวๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือกอยแห้ง กอยแห้งสาวเจ้ยหม่าคืนหนึ่ง แล้วก็เอามานึ่งตอนเช้า กอยล็อตนี้อาจสิมุ่นแหน่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าใหญ่ๆ ลาวคั่น คั่นแล้วมันหักอะนะค่ะพี่น้อง แต่ว่าการนึ่งก็คือหม่าคืนหนึ่ง มานึ่งตอนเช้า ใส่ผ้าขาวบางห่อ แล้วก็นึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาออกมาคนกับใส่กับน้ำตาล แล้วก็เกลือโรยลงไป น้ำตาลโรยลงไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้สาวเจ้ยเพิ่มงาดำ คั่วงาดำใส่ แล้วก็มาใส่บักพร้าว ขูดบักพร้าวน้ำหอมใส่ คันมันมุ่นมันหยัง คันมันน้อยก็บ่ต้องตกใจเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ผ้าขาวบาง นึ่งเอา นึ่งเอาเนาะค่ะเนาะ คันหม่าก็หม่าตอนเช้า นึ่งตอนแลง คันหม่าตอนแลงก็นึ่งตอนเช้า นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดออกมาแล้ว เป็นตาน่ากินบ่ ให้เบิ่งสักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง ก็ที่สาวเจ้ยสิส่งไป 8 กิโลกรัมเนาะค่ะเนาะ คันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ หากมันบ่คู่กัน แล้วก็เฮ็ดแบบอยากให้มันเหนียวนั่นนะ มันอาจสิอันเนี้ยนะ แต่ว่ากินได้ค่ะ เฮ็ดแล้วพากันกินแล้ว ก็ลองเฮ็ดตัวที่ตากแห้ง ตัวที่ตากแห้งแล้วเอามันหม่าแล้วเอามานึ่ง แต่ว่าสาวเจ้ยก็เฮ็ดไปหลายรอบแล้ว ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ ตอนเฮ็ดมันใช้เวลาแหน่ ก็เลยเอาตอนสำเร็จนี่แหละค่ะ มาให้เบิ่ง ก็บอกวิธีการเฮ็ดแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่แหละล็อตสุดท้ายแล้ว สาวเจ้ยสิทำการส่งมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ปล่อยคลิปนี้ออกไปแล้วก็สิไปส่งแล้ว ส่ำนี้แหละค่ะ ให้เบิ่งกอย